ลูกหลานทุกคนก็รักแล้วก็อยากจะให้ผู้สูงอายุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีค่ะแล้วหนึ่งในการดูแลสุขภาพที่ดีในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยนอกจากในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำเพื่อจะดูแลสุขภาพของท่านนะคะ
สำหรับเรื่องของปอดอักเสบเนี่ยนะคะ ก็เป็นภาวะที่พบได้นะคะในผู้สูงอายุ ตัวเลขของสถิติในช่วงประมาณ หนึ่ง ปีเนี่ยเราพบว่ามีผู้ที่ป่วยนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะคะจากเรื่องของปอดอักเสบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น รายต่อปีนะคะ โดยที่อัตราจะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นตามอายุที่มากขึ้นนะคะสำหรับเชื้อ Streptococcus นะคะ pneumoniae หรือว่า Pneumococcus นะคะก็เป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งค่ะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการติดเชื้อปอดบวมหรือว่าปอดอักเสบ ความเสี่ยงของของการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัย ปัจจัยแรกคืออายุนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่อายุน้อยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้อยกว่า ห้า ขวบ กับกลุ่มที่สองก็คืออายุเกินกว่า หกสิบห้า ปี นี่คือปัจจัยจากอายุ ปัจจัยที่สองก็คือปัจจัยจากโรคประจำตัว ถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวอย่างเช่นมีเบาหวานที่ควบคุมได้ไม่ดี มีโรคประจำตัวเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคปอด โรคตับ โรคไตนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงกับเรื่องของการติดเชื้อนิวโมคอคคัส
ปอดบวม ไอ พี ดี อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยกว่าโรคติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเอ่อเกิดติดเชื้อเข้าไปแล้วเนี่ยมักจะมีความรุนแรงมาก
หนึ่งในสี่ของผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะมีอาการรุนแรง คือการติดเชื้อเนี่ยจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ปอด แต่ว่าอาจจะกระจายเข้าสู่กระแสเลือด
ก็เลยเป็นโรคที่ถือว่าเป็นภาวะปอดบวมที่เจอแล้วมีความรุนแรงค่อนข้างมากในผู้สูงอายุรวมทั้งในปัจจุบันมีวัคซีนที่สามารถจะป้องกันโรคนี้ได้นะคะ เราจึงสนับสนุนให้มีการป้องกันทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพโดยรวมให้แข็งแรง รวมทั้งพิจารณาที่จะให้วัคซีนเพื่อป้องกันโรคนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยอะค่ะ วัคซีนปอดบวมจากเชื้อ ไอ พี ดี นะคะ ก็สามารถป้องกันโรคได้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเชื้อที่ทำให้เกิดปอดบวมเนี่ยมีเชื้อแบคทีเรียหลายชนิดเลยนะคะ แต่ ไอ พี ดี เนี่ยเป็นตัวที่พบได้บ่อยมากที่สุด เราก็เลยอยากจะป้องกันเอ่อเชื้อโรคกลุ่มนี้ค่ะ
สำหรับวัคซีนที่มีใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะคะเราเรียกว่าวัคซีนแบบ สิบสาม สายพันธุ์กับแบบ ยี่สิบสาม สายพันธุ์นะคะสายพันธุ์ก็คือชนิดของเชื้อนิวโมคอคคัสนะคะโดยทั่วไปสำหรับคำแนะนำก็คือในผู้ที่อายุเกินกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบแบบ สิบสาม สายพันธุ์ก่อนและหลังจากนั้นนะคะสำหรับผู้ที่ ไม่ได้มีโรคประจำตัวที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยก็จะเว้นระยะห่างอีกหนึ่งปีแล้วก็ฉีดแบบ ยี่สิบสาม สายพันธุ์
หลังจากที่เราฉีดกระตุ้นเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะขึ้นได้สูงแล้วก็สามารถป้องกันได้ตลอดไม่จำเป็นต้องฉีดกระตุ้นซ้ำนะคะก็จะต่างจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เรารู้สึกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราต้องฉีดประจำปีแต่สำหรับวัคซีนป้องกันปอดบวมเนี่ยเมื่อฉีดครบสองเข็มเรียบร้อยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องฉีดซ้ำอีกค่ะ
หลังฉีดวัคซีนเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีไม่สบายตัวอาจจะมีไข้ต่ำๆนะคะมีปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดวัคซีนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอาการมักจะไม่รุนแรงแล้วก็หายได้เองภายในประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ
ผู้สูงอายุที่แข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยจะแนะนำให้เริ่มฉีดที่อายุประมาณ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะแต่สำหรับผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเช่นอาจจะมีเบาหวานโรคหัวใจอันนี้เนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ก่อนที่จะอายุ หกสิบห้า ปีซึ่งอันนี้ก็คิดว่าน่าจะปรึกษาคุณหมอประจำตัวนะคะก็จะสามารถช่วยเลือกวัคซีนได้ตรงกับโรคประจำตัวแล้วก็ให้คำแนะนำในรายละเอียดได้มากขึ้นนะคะ